สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกันยายน 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ เป็นครึ่งเดือนแรกนะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกุมในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Seven of Pentacles การรอสิ่งบางอย่างที่กำลังจะผลิดอกออกผลในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของการเงินหรือ ความสว่างสดใสสิ่งที่คุณปลูกไปในเรื่องของความรักก็กำลังจะเกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นการรอคอยบางคนท่านอาจจะรอคอยการตัดสินใจ ในการเดินทางหรือในการจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับตัวเองในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ การ บางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลง เหมือนมีเกณฑ์ที่คุณจะวางแผนการ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการวางแผนเพื่อที่จะ ขยับขยายหน้าที่การงานขยาย ย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ก็ได้นะมีเกณฑ์ที่คุณจะมองสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรืออาจจะมีแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการขยับขยาย คุณเป็นคนช่างเลือกนะในเรื่องของการ ความรัก เป็นคนเจ้าชู้เลยแหละ มีความรักเข้ามาให้เลือกเยอะแยะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคุณนะ หน้าตาดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก่อนหน้านี้น่าจะอกหักมาก่อนแล้วก็ได้เนาะ สเตรง เป็นคนที่ช่วงนี้คุณอาจจะอดทนรอกับบางสิ่งบางอย่างอดทนรอจากคนทางไกลหรือเป็นความรักที่มันห่างไกลก็ได้เนาะ หรืออาจจะคิดที่จะวางแผนไปอยู่กับคนรักคู่ครองก็ได้ถ้าบางคนท่านที่ คบกับคนทางไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน โอ้มีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้เดินทางไปหาหรือเขาอาจจะเดินทางหาคุณก็ได้ในเรื่องของความรักเป็นความรักทางไกลแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อยากไปหาเนาะคิดถึงมากๆอยากทำอะไรร่วมกันมีความฝันที่อยากจะอยู่ร่วมกัน มีอนาคตที่คุณวางแผนแล้วว่าจะย้ายไปอยู่กับเขาก็ได้หรือ อยากจะ เจออยากจะพบหน้า อะไรประมาณนี้เหมือนเป็นการ เฝ้ารอเวลาเฝ้ารอ ให้เขามาอะไรประมาณนี้ค่ะมันมีความคิดถึงอะค่ะ น้อยใจคิดถึงห่วงหาอาทร รู้สึกว่า มองเขาแล้วหรือนึกถึงเขาแล้วก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้คบกับคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากๆหรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูต่อคนโสด คนโสดเป็นอย่างไรความรักของคุณ จากไพ่ที่ขึ้นมาคุณน่าจะเป็นคนเจ้าชู้ช่างเลือกในเรื่องของความรักเนาะอาจจะเจอคนที่บั่นทอนคุณหรือ เป็นเรื่องของราวของความผิดหวังในอดีตก็ได้ที่คุณ รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณ แบบ กลัวกับการที่จะมีรักครั้งใหม่ บางคนบางท่านก็ เหมือนกับ เคยคบกับ คนใกล้ตัวหรือ คือคุณมีความฝันหลายอย่างที่อยากทำอาจจะอยากทำร่วมกับคนคนนี้แต่ฝันนั้นไปไม่ถึงฝั่ง คุณอาจจะ เลิกลากันไปก่อนหรือมีเหตุบางสิ่งบางอย่างให้ห่างๆกันไป เหมือนตอนนี้คุณฮีลใจเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณอาจจะรอคนคนนี้ก็ได้ รอเพื่อให้เขากลับมาหรือรอจากความรู้สึก ที่มันยังเฝ้ารอเขาอะแต่จริงๆแล้วคือก็ไม่ได้คบกันน่ะแต่คุณเฝ้ารอคนคนนี้ด้วย ห้วงลึกของใจ ห้วงลึกของจิตใจก็ได้เนาะ ก็ยังรู้สึกดีๆกับคนคนนี้อยู่ คุณเหมือนพอนึกถึงเขาคุณก็อมยิ้มไม่อดอมยิ้มไม่ได้ The Devil มันเป็นความรักที่ลุ่มหลงเนาะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนสุขุมนุ่มลึก คุณ เหมือนพยายามอะค่ะ พยายามที่จะไม่นึกถึงแต่มันก็ยังนึกถึงแล้วคุณรู้สึกดีด้วยแล้วก็ อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยากกลับไปมี ความรักที่เคยคิดหวังสิ่งต่างๆร่วมกันก็ได้ มันเป็นความลุ่มหลงอะค่ะ มันมีเกณฑ์นะที่คุณจะได้เดินทาง เขาอาจจะย้ายไปที่ทำงาน ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ก่อนหน้านี้ที่คุณได้ห่างๆกันไปเนาะ อาจจะไม่ได้ห่างด้วยการเลิกลา แต่อาจจะห่างด้วยการภาระหน้าที่ การโยกย้ายหน้าที่การงานหรือการย้ายบ้านก็ได้ มันเป็นการห่างโดยที่คุณไม่อยากให้เขาไป มีความคิดถึงความห่วงหาอาทร เฝ้ารอวันที่เขาจะกลับมาก็ได้ มันเป็นความผูกพันที่มันมีความรู้สึกทรมาน คุณพยายามที่จะ move on จากตรงนี้หลายครั้งแล้ว move on จากคนคนนี้กับความรู้สึกนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่สามารถทำได้เหมือนคุณฝังใจกับคนคนนี้เนาะ แล้วก็อดทนรอคนคนนี้มานานแล้ว ด้วยความรักที่มันมีมากๆอะ เดวิลอะค่ะ เป็นความรักที่มันมีมากแล้วก็ลุ่มหลงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก มันเป็นความทุ่มเท โอกาสที่จะได้กลับมารักกันก็ยังมีอยู่นะคะ เหมือนเขาอาจจะ support คุณอยู่ด้วยเรื่องของการเงินหรือเปล่าคะ หรือไม่ก็ ยังมีอะไรที่มันยังทำร่วมกันอยู่ อาจจะเป็นความรู้สึก หรือเป็นในเรื่องของ การมีอะไรร่วมกันอยู่ มัน มีหมอหนิงรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ยังผูกมัดกันอยู่กับบางอย่างบางเรื่อง ที่ยังคิดถึงกันอยู่ อาจจะเป็น สัจจะหรือสัญญาเก่า ที่เคยคุยกันไว้ เคยพูดกันไว้ก่อนที่จะห่างกันไป หรือเป็นการ ให้คำมั่นบางสิ่งบางอย่าง ที่มันยังติดอยู่ในใจของคุณเนาะ แล้วรู้สึกว่า ก็ยังอยากรอคนคนนี้ มันเป็นความรักที่คุณทุ่มให้กับคนคนนี้เพียงคนเดียว หมอหนิงรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อแล้วมันจะสมหวังไหมล่ะ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อจะสมหวังไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะ สมหวังไหมคะ เดวิล มันมีทางเลือกอะค่ะ โอ้เป็นต่างชาติแน่นอนเลยขึ้นมาแบบนี้ อยู่ต่างที่ต่างถิ่น มันมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ นี้ หรือไม่ก็ประคับประคองความสัมพันธ์แบบนี้กันไป มัน มันไม่สิ้นสุดอะค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันคือการที่คุณต้องรอ7เหรียญขึ้นมาถึง2สำรับ การรอของคุณมันคือการประคับประคองความรู้สึกจริงๆแล้วคุณหลุดพ้นได้แต่คุณไม่หลุดพ้น คุณยังจมกับความรักครั้งนี้อยู่แต่จริงๆแล้วเขาน่าจะ move on ไปนานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าด้วยอะไรที่มันผูกมัดคุณทั้งคู่อยู่เนาะแต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่า อาจจะเป็นด้วย วิบากกรรมหรือเป็นด้วยโชคชะตาที่คุณทั้งคู่เจอกันมา สิ่งที่คุณจะ ดำเนินต่อไปได้ก็คือยังต้องรอแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณยังยึดติดกับมัน ถ้าคุณ ปล่อยมันมันก็จะหลุดพ้นจากภาวะตรงนี้ เพราะสิ่งที่คุณจะได้คือ การต้องเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็บางคนคู่อาจจะ ทำงานต่างที่กันก็ได้ ไปด้วยกันไม่ไปด้วยกันแบบไปทำงานเนาะ เหมือนกับอยากรออ่ะ หรือคุณอาจจะมีข้อผูกมัดบางสิ่งบางอย่างที่ทำร่วมกัน ในเรื่องของเป็นพ่อเป็นแม่หรือ คุณอาจจะเคยคบกันแล้วมี ในเรื่องของความผูกมัดบางสิ่งบางอย่าง ร่วมกันไปแล้วเนาะ พอได้ห่างกันไป มันยังมีสิ่งที่คุณยังผูกมัดกันอยู่ยังต้อง ทำร่วมกันอยู่ อาจจะเป็นด้วยลูกก็ได้หรือบ้านก็ได้หรือครอบครัวก็ได้คุณอาจจะรอคอยเขาจากการไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือ คือมันมีความมั่นคงในเรื่องของความรักยังอยู่อะค่ะ การรอคอยของคุณก็ยังอยู่ พอไพ่ขึ้นมาสองรอบเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เดี๋ยวขอถามเป็นครั้งสุดท้ายว่าความรักของคุณ จะยังไงต่อ ความรักของความสัมพันธ์ที่ โสดจะยังไงต่อความรักของคุณ Emperor โอ้มันเป็นความรักคู่แท้อะค่ะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องเจอกับความบั่นทอนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก การแบบ เหมือนถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จับแยก คุณรักกันมากๆนะเป็นความรักที่มั่นคงจริงๆแต่ คุณจะต้องเจอกับการที่คุณไปสลายวิบากกรรมก็ได้ แต่คุณกลับมาถ้าคุณกลับมาในรอบนี้คุณจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสที่คุณจะกลับมาแล้วมีความสุขมากๆหวงแหนกันมากๆเป็นช่วงที่คุณจะ หลุดจากความระแวงหลุดจากภาวะของการ ต้องรอกันอีก เพราะว่าคิง ราชาถือเหรียญขึ้นมาทุกใบเลยทุกครั้งที่เปิด มันมีโอกาสที่ความรักของคุณจะมั่นคงมากๆแล้วคุณจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งมีความสุขมีความหวังที่เคยหวังกันไว้เคยคิดในเรื่องของการ อยากทำอะไรร่วมกัน อยากมีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันคุณจะได้กลับมานะคะมีโอกาสที่คุณจะกลับมาเฉิดฉายกลับมา ยืนหยัดได้ ลบคำสบประมาทของ คนที่ บั่นทอนคุณมาก่อนหน้านี้ก็ได้การรอของคุณ สำเร็จผลนะคะ บางคนบางท่านเนาะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้หรืออาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ เป็นความรักห่างไกลที่คุณจะได้กลับมา เพื่อความรัก ที่คุณรอคอย มีเกณฑ์ได้เดินทางเจอกันหรือมีเกณฑ์ได้ บินไปหากันหรือเขาอาจจะบินมาหาคุณก็ได้เพราะเกณฑ์ของการเดินทางมันเกิดขึ้น คุณอาจจะดีลกับต่างชาติ สิ่งที่คุณรอกำลังจะสำเร็จนะคะ ความรักที่มันมีคุณค่ามากๆสิ่งที่คุณรอก็คือมีความรักที่เป็นคุณค่ามากๆค่ะก็ประมาณนี้ความรักของคนโสดจะได้เจอกับคนที่ เป็นคนที่คุณมุ่งหวังแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะว่าเป็นอย่างไร ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณน่าจะประคับประคองความสัมพันธ์หรือไม่ก็ เหงาเนาะ เหมือนน้อยใจอ่ะ คุณอาจจะดีลกับคนเจ้าชู้ก็ได้มันมีอีโก้อัตตามันมีความอึดอัด เหมือนคุณอยาก move on เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอก็คือความอึดอัดคับข้องใจความระหวาดระแวง เหมือนคุณจะต้องเป็นคนที่ ให้เขาทุกครั้งหรือ เยียวยาจิตใจทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณเลยแล้วยังให้ความ ระแวงเหมือน อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ มันอาจจะเป็น energy ที่มันสลับกันได้เนาะ คุณอาจจะอยู่ไกลกันคุณอาจจะมีความไม่ไว้ใจแล้วจากสิ่งที่เกิดขึ้น คุณน่าจะรอคอยความหวังใหม่แล้วแหละเพราะว่า คุณอาจจะห่างๆกันไปก็ได้ มันมีโอกาสที่คุณจะ มองถึงอนาคตข้างหน้าเนาะ สิ่งที่คุณอยากจะได้ก็คือความที่มันชัดเจน แล้วก็ การพูดจา คุณอาจจะดิวกับชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุลม ชาวธาตุต่างๆก็ได้เมจิเชียน ความรักของคุณมันมีปัญหากันตลอดเลยเนาะ เหมือนคุณจะต้องรอทุกครั้งหรือมันเป็นความรักระยะห่าง มันมีความห่าง มันเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันไกลกันเกินไปหรือเปล่า คุณรู้สึกไม่มั่นใจ มันจะไปได้ถึงฝั่งไหม มันมองไม่เห็นอนาคต เหมือนคุณมองไปที่ทะเลแล้วมันไม่เห็นฝั่งอะไรแบบนั้นเลย คุณรู้สึกว่าคุณ ต้องเป็นคนที่ ให้ความอบอุ่นกับเขาฝ่ายเดียว แต่คุณไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย คุณอาจจะให้กำลังใจเขาแต่คุณเป็นคนที่ขาดกำลังใจซะเองอะไรประมาณนี้ มันมีโอกาสที่ความรักมันจะ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเนาะ เหมือนคุณเจอทางแยก <laughs> แต่ว่า เหมือนคุณก็ยังรอนะ รอกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น แต่กับคนคนนี้เหมือนคุณต้อง move on เนาะ เพราะ8ถ้วยขึ้นมา มันมีโอกาสที่คุณจะหันหลังกับคนคนนี้แล้ว คุณมุ่งหน้าไปกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้า คุณเหมือนกับมองไปข้างหน้าจะไม่มองหันหลังกลับไปอีกแล้ว อะไรที่ผ่านแล้วก็ให้ผ่านไป ตอนนี้คุณอยู่ใน energy ของ ความรู้สึก เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณมีคุณค่าในตัวเองนะคะ เหมือนคุณไม่ด้อยค่าตัวเองแล้วเนาะ สิ่งที่คุณรอก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทาง มีโอกาสที่คุณจะได้บินไปต่างประเทศก็ได้ หรือมีโอกาสที่คุณจะ มองเห็นอนาคตของตัวเอง หรือมีการวางแผนอนาคตของตัวเอง เพื่อที่จะให้มันมีอนาคตมากกว่านี้ ถ้าในเรื่องของความรักเนาะ คุณเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอคือมันมีแต่ความบั่นทอน แล้วก็ ความพังอะ ความรักที่มันมีความพัง คุณไม่เห็นทางออกกับมัน มีแต่ความเครียดวิตกกังวล เจอแต่ความกดดัน สิ่งที่คุณจะเลือกให้ตัวเองก็คือเส้นทางเส้นใหม่ในเรื่องของความรัก เหมือนคุณหาทางออกให้ตัวเองได้แล้ว คุณจะเลือกทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะได้เจอกับสายเปย์ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนคนนี้จากการเดินทาง หรือคนคนนี้เป็นคนที่ เป็นนักเดินทางก็ได้ อาจจะเป็นเซลแมน หรืออาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆ คุณอาจจะได้เจอกันจากการเดินทาง มีโอกาสที่เจอกับชาวต่างชาติก็ได้ มันมี energy ของความสุขเกิดขึ้น มี energy ของความแบบ อภิรมย์สมหมาย เดี๋ยวดูต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก กับทางเส้นใหม่ที่คุณเลือก โอ้ความสุขค่ะ คนคนนี้จะให้เส้นทางของความสุขกับคุณ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้แล้ว มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ Emperor เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่จะจบ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานา หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์ที่ toxic มาก่อน เป็นคนที่จะเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณมีความสุขได้ คนคนนี้ขยันมากๆ ขยันทำงาน เป็นคนที่เดินทางบ่อย คุณอาจจะเจอกันจากการเดินทาง คนคนนี้เป็นคนใจดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้ ชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ คุณจะเจอกัน เร็วๆนี้ เพราะไพ่ขึ้นมา Tower เร็วๆนี้ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ เหมือนคุณ มี energy ของการแบบ เศร้าเนาะ ซึมเศร้าเหงาหงอย เป็นช่วงเวลาของความระแวง อาจจะเป็นด้วยคุณอาจจะเจ้าชู้หรือเขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ มันมีความระแวง มีความกดดัน ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก รู้สึกอ่อนไหว เพราะว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุม คุณอาจจะเจ้าอารมณ์ อารมณ์ร้อนก็ได้ในช่วงนี้เนาะ เพราะว่า ภพเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์คือความร้อน ความแรง ความแข็งกลับมาอยู่ในบ้านตัวเอง เป็นเกษตราธิบดี มันทำให้มีความอารมณ์ร้อน ใจร้อน แล้วก็ บางครั้งเขาอาจจะพูดแล้ว มันทำให้ คุณรู้สึกเสียใจกับคำพูดหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าความรักก็ยังมีความสุขดีนะ เพราะว่า The World ขึ้นมีโอกาสจะได้เดินทาง มีโอกาสที่ คุณจะได้ เติมเต็มกันในเรื่องของความรัก อาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวหรืออาจจะ ไปดินเนอร์ ไปสวีทกันมากกว่าเดิม หรือ support กันในด้านต่างๆ บางคนบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ได้บินไปต่างประเทศ จะได้ไปเร็วๆนี้ มันจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะหลุดพ้นจากภาวะปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น คำตอบของความรักกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะมี ความรักที่มีการขอโทษกันได้ หรือ คุยกันแล้วมันมีความโรแมนติกมากขึ้น เหมือนกับมุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกัน เป็นความรักที่คุณเอาชนะกับความสัมพันธ์ที่ คุณจะอยู่เหนือความสัมพันธ์ครั้งนี้ Ace of Swords นะคะ คุณเอาชนะกับปัญหาต่างๆมาได้ แล้วก็เอาชนะกับคนคนนี้ คนคนนี้จะ <laughs> จะยอมคุณ เหมือนคุณเป็นผู้หญิงที่ลูบหัวสิงโตอะค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะยอมเธอคนนี้นะ เพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคน ใจดี เป็นคนที่ ดูแลคุณทุกอย่างเนาะ คุณเลย มันมีความ รู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่ แน่วแน่กับความสัมพันธ์กับรักครั้งนี้ อยากทำให้ครอบครัวเติบโต มีเกณฑ์การวางแผนการสร้างอนาคตร่วมกัน อยากซื้อบ้านซื้อรถหรือ The World ค่ะ หมายถึงเด็กได้เหมือนกัน การมีลูก การมีบุตร เป็นโชคชะตาชีวิตที่คุณจะต้องได้เจอ Judgment ขึ้นมา จะหลุดพ้นกับภาวะต่างๆในเรื่องของปัญหานะคะ คุณจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน ความรักมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ปัญหากำลังถูกคลี่คลายไปเรื่อยๆนะคะ ความรักของคนมีคู่ดีขึ้นมากๆค่ะในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคะ กับความรักของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในครึ่งเดือนกันยายน body คุณจะสวยขึ้น คุณจะ firm ขึ้น หุ่นคุณจะดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของความรักนะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือ ชีวิตจะสบายขึ้น ราบเรียบขึ้น เหมือนปล่อยวางเนาะ release growth ออกนอกกรอบ ก่อนหน้านี้คุณเคยอาจจะคาดหวังในเรื่องของความรักเยอะแยะมากมาย แต่ในตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่ เปลี่ยนอารมณ์แล้ว คุณไม่คาดหวังกับในเรื่องของความรัก คุณปล่อยไปตามธรรมชาติ เหมือนคุณคิดใหม่ทำใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตที่ทำให้คุณคิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็ อยู่กับความสบายใจมากขึ้น เมื่อคุณ เลือกเส้นทางนี้ การเปลี่ยนแปลงที่ดีมันจึงเกิดขึ้น คุณรักตัวเองเป็น แล้วก็ รู้ว่าความรัก ไม่ควรต้องกักขังกันไว้อะเหมือนต้องปล่อยอะถ้ารักต้องรักด้วยใจ ต้องใช้จิตใจเพื่อควบคุม อย่าใช้ อารมณ์ อย่าใช้คำพูดเพื่อควบคุม จงใช้ใจเพื่อควบคุม แล้วมันก็จะ ดีกว่าเดิม สิ่งนั้นมันจะเป็นความยั่งยืนมากกว่า การให้เกียรติกัน ให้ความรักโดยที่ไม่ต้องผูก ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องใส่กรอบอะ ไม่ต้องขังกรงอะ แต่ใช้จิตใต้สำนึก ใช้ ความไว้ใจในการที่จะสร้างกรอบให้เขาอยู่ในกรอบเองอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นความรักที่มันมีความ การได้ยิ้มได้หัวเราะได้ความมีความเข้าใจกันมากขึ้นอ่ะ และเป็นช่วงที่เดือน ครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณจะมีรูปร่างที่ perfect สวยมีเสน่ห์ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็การใช้ชีวิตของคุณและคู่ของคุณด้วย เป็นความรักที่มันสบายใจมากขึ้นเนาะ release อะค่ะ การปล่อยวาง การปล่อยวางคือสิ่งที่ดีที่สุดของคุณแล้ว ความรัก ไม่จำเป็นต้องผูกมัดกันขนาดนั้นก็ได้ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเอง มันอยู่ที่ตัวเขา ถ้าจะพอไม่พอในเรื่องของความรัก ถ้าเขาจะหยุดเขาต้องหยุดของเขาเอง เราไม่สามารถไปหยุดความคิดหรือความรักกับเขาได้ ตัวเราทำดีที่สุดนั่นแหละคือการ วางกรอบ เพื่อให้เขาอยู่ในกรอบ แต่ใช้ความรู้สึก ที่เป็น สิ่งที่ดีๆค่ะ เขาจะเกรงใจเราเอง แต่ว่าก็ใช้ได้กับบางคนเนาะ ก็แล้วแต่ว่า คู่ของใครจะประยุกต์กันแบบไหน แต่จากไพ่ขึ้นมาก็คือ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไป วางกรอบให้ใคร เพราะว่า สิ่งที่จะเป็นกรอบได้ดีที่สุดก็คือหัวใจกับ ความจริงกับ ความอบอุ่นกับสิ่งดีๆที่เรามอบให้นั่นคือ คุณค่าของตัวเรา เดี๋ยวเขาจะให้คุณค่ากับเราเอง แล้วเขาก็จะเกรงใจเราเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ